นะคะ ซี เอฟ หน้าเพจแล้วใครอยากได้ต้องหลังไมค์เท่านั้นนะคะอาจารย์แค่จะประกาศถึงแค่ สิ้นเดือนธันวานี้นั่นนั่นก็คือนะคะ นะนั่นก็คือรหัสพอพานสองเจ็ดเก้านะสามตัวสีแตกบอนะคะ สามตัวสีแตกบอ แปดพันเก้าร้อย แชร์แล้วค่ะ แปดพันเก้าร้อย กว่าแชร์แล้วค่ะ นะคะ แปดพัน เกือบ เก้าพัน แชร์แล้วค่ะที่รักค่ะ เก้าพัน แชร์แล้วค่ะ เก้าพันสิบ แชร์แล้วค่ะนะคะ ขาดอยู่อีกแค่ สามพัน แชร์ค่ะที่รักขานะคะนะ เก้าพัน กว่าแชร์แล้วค่ะนะคะ โอ้โหสนุกสนานมากนะคะขอบพระคุณแฟนเพจมากๆจริงๆนะคะขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆเลยนะคะที่ให้ใจอาจารย์เข้มากๆอ่ะเลขธูปที่จุดปกติเราจะจุดก่อนและอัดคลิปไว้พี่ๆอ่าสามตัวแตกคือแท่งนี้นะที่รักนะคะ รุ่นที่อาจารย์เข้ บอกพี่ๆว่ามีแต่คนอยากได้ เพจจริงมีห้าเพจก๊อปเป็นร้อย คนเจอเพจจริงก็ อยากจะได้คนอยู่ในเพจปลอมก็อยากจะได้คือรุ่นนี้ค่ะรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าเป็นรุ่นที่มีโชคลาภมากที่สุดรหัสพอพานสองเจ็ดเก้านะคะเป็นรุ่นที่อยู่ในหลังกระถางธูปแล้วเขาเรียกเลขธูปแตกบ่อยอะนะคะสองตัวแตกสามตัวแตกนะคะรุ่นนี้จะมีแก้วนาคราชหรือแก้วนาคาอยู่ด้านในนะคะรหัสพอพานสองเจ็ดเก้าราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ซี เอฟ วันนี้อาจารย์เคจะนะคะอาจารย์เคจะจะส่งเลขธูปให้ของกลางเดือนหน้าแถมเข้าไปด้วยนะคะนะแล้วใครที่บอกว่าอาจารย์หนูอยากได้หินถูกหวยจากอาจารย์ที่อาจารย์ร้อยอ่ะอาจารย์เครับ หนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยรับแค่สองร้อยเส้นนะที่รักคนเป็นหมื่นไม่ไหวจริงๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้หินถูกหวยที่อยู่ในเครื่องรางของอาจารย์เคอาจารย์เคมีหนึ่งรุ่นคือรุ่นนี้รุ่นบ่วงนาคบาททำพิธีครั้งแรกก็ถูกหวยเลยนะคะรุ่นนี้นะคะถูกอาจารย์เคทั้งบ้านเนี่ยไปทำพิธีที่คำชะโนดถูกห้าเจ็ดแปดสิบสองใบห้าเจ็ดแปดสิบสองใบทั้งบ้านนะคะของตัวเองห้าสิบเอ็ดใบค่ะนะคะใครอยากได้รหัสนี้คือ
จอจาน
จอจานเลขแปดจอจานเลขแปดราคาสามร้อยแปดสิบแปดบาทด้านในที่รักจะเห็นมีหินอยู่ด้านในแทนแทนแก้วนาคราชนะคะหินสองลูกนะคะบ่วงนาคบาทหมายถึงว่านะคะหนุนดวงการเงินการงานโชคลาภนะคะแล้วก็งูกินหางเขาบอกว่าใครมีไว้ทำมาหากินดีไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนแล้วก็ใส่หินยูนาคายหรือหินถูกหวยไปด้วยนะคะแถมเลขธูปกลางเดือนหน้าให้นะจะพิมพ์ใส่ให้ไปในกล่องแถมให้ฟรีนะคะกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆเลยรุ่นนี้ปังมากๆกราบขอบพระคุณค่ะรุ่นที่ปังมากสุดคือรุ่นนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนี่ค่ะ รุ่นนี้ทำพิธีที่คำชะโนดรุ่นนั่นนั่นก็คือนะคะมาแล้ว เดี๋ยวดู
ร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวยครับ
ขอให้พี่ๆค่ะอาจารย์ชัดอาจารย์แค่มีช่วงหมู่ร่วมกันเดี๋ยวรอสักครู่เราจะขึ้นเลขไขว้ให้นะคะสำหรับใครที่ไขว้เลขไม่ค่อยเก่งนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเลขไขว้ให้เพื่อให้พี่ๆเนี่ยเก็บไปพิจารณาก่อนนะ
โอ้ยตอนนี้อาจารย์ตอนนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคนดูโอ้ my god
โอ้ ห้าเจ็ดเก้านะ
ห้าเจ็ดเก้าครับ
ถอยหลังถอยหลัง
อ่ะ
นะเลขถอยหลังเมื่อกี้นี่เลขถอยหลัง
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดห้าได้ไหมอาจารย์
เก้าเจ็ดห้า
อาจารย์ชอบเก้าเจ็ดห้าหรือว่าห้าเจ็ดเก้า
บอกเลยครับอาจารย์ชัดซื้อเก้าเจ็ดห้ามาแน่นแน่นเต็มเต็ม
ที่รักลอตเตอรี่คนละใบครึ่งใบพอนะคะนะ
เก้าเจ็ดห้า
นะขอให้เป็นเก้าเจ็ดห้าพี่ๆบอกนะพี่ทวีบอกสวัสดีค่ะพี่ทวีจ๋านะคะคุณจิราสวัสดีค่ะนะนะอ้าวพี่ๆจ๋า ระหว่างรออาจารย์ชัดขึ้นกราฟิกรูป รูปเอ่อเขาเรียกว่ารูปเอ่อไขว้เลขธูปให้นะคะใครที่อยู่รอแป๊บหนึ่งค่ะนะคะเดี๋ยวขึ้นกราฟิกที่ไขว้เลขธูปให้ทั้งสองตัวและสามตัว เราไขว้ให้พี่ๆเก็บไปพิจารณาประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับใครที่ ซี เอฟ ของเมื่อวานนี้กับวันนี้ เราจะเก็บไว้ส่งวันที่สามนะคะเพื่อที่จะจุดธูปวันที่หนึ่งก่อนน้องแอดมินจะมาทำงานเต็มรูปแบบเนี่ยแม้ว่าจะมีนะคะแม้ว่าน้องแอดมินจะมีวันหยุดเขามาทำนะคะอาจารย์ก็ให้แรงเขาเพิ่มนะคะถึงเขาจะมาทำแต่เขาจะทำนะคะเขาจะมาทำเต็มรูปแบบทุกคนเลยในวันที่สามนั่นหมายถึงว่าใครที่ใครที่ซื้อสินค้านะคะเมื่อวานนี้วันนี้รอเลขธูปวันที่หนึ่งแพ็ควันที่สามวันที่แปดถึงพี่ๆค่ะนะคะ
อ่ะรอแคปครับ
นะ
พร้อมแคปไหม
ใครที่อยากได้เลขธูปก่อนนะคะพี่ๆพร้อมแพ็คพร้อมแคปไหมพร้อมไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว เจอกันกับเลขธูปค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บอาจารย์แป๊บ
ใครอยากได้ก่อนที่รักใครอยากได้ก่อนก็ ซี เอฟ อะไรก็ได้นะในรหัสที่ขึ้นทางนี้นะคะเราก็จะส่งเลขธูปให้ฟรีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าหนูรอได้ก็รอก่อนที่เลขธูปเนี่ยก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกสองวันนะคะจะปล่อยเลขธูปแท่งแรกกับแท่งที่สองค่ะนะคะ นะวันนี้ทันสวดมนต์ไหมจ๊ะวันนี้ทันค่ะยังไม่ได้สวดค่ะที่รักค่ะวันนี้กราบขออภัยค่ะขึ้นนานไม่ได้ค่ะหนึ่ง สองสามค่ะ นะขึ้นให้ให้พี่ๆนะคะเก็บไว้เป็นทางเลือกเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะที่รักนะคะ เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ ทันไหมทันไหม พี่ปิ่นเพชรทักน้องแอดมินได้เลยจ้ะอันนี้นะคะปัดตัวหนังสือออกนะที่รักปัดตัวหนังสือออกนะคะ ปัดตัวหนังสือออกก่อนนะคะ ปัดตัวหนังสือออกก่อนนะ ปัดตัวหนังสือออกก่อนนะคะที่รักนะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะโอ้โหขึ้นขนาดนี้นะคะ สวยขนาดนี้นะ อ่าได้มาทุกเลขแล้วค่ะของอาจารย์แน่แสดงว่า ซี เอฟ สินค้าไปก่อนถึงได้ก่อนนะคะ สวัสดีพี่สุดสวัสดิ์จ้า นะคะสามเจ็ดแปดอย่าลืมไขว้นะคะเห็นเลขทูปที่ไขว้ให้สองตัวไหมที่รักเห็นไหมจ๊ะ อาจารย์เคกับอาจารย์ชัดไขว้ให้แล้วเรียบร้อยสามตัวไขว้ให้แล้วเรียบร้อยลองดูว่าเราชอบเลขไหน เรามักเลขไหนนะที่รักนะคะเรามักเราชอบเลขไหนนะเราก็เลือกเลขนั้นมานะที่รักนะคะเพื่อให้แต่ให้อาจารย์ชัดขึ้นกราฟิกให้โอมิทุกคนถามโรตีอาจารย์โรตีเราหมดยังอะ ที่เนี่ย
เปิดได้
เปิดได้ปะได้แน่นะ
แต่ว่าสั่งเพิ่มได้ไหม
โอ้โรงงานปิดสามสิบเอ็ดหนึ่งสองเลยค่ะอาจารย์ ไม่ใช่โรงงานลงทอดปิดสามสิบเอ็ดหนึ่งสองเลยค่ะ
แฟนเพจถามแฟนเพจว่ารอรอรอหลังปีใหม่